ลูกค้า request มาว่าอยากจะวางตัว soundbar กับตัวเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ก็เลยทำที่วางออกมาพร้อมตู้ด้านล่างครับ ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ให้สำหรับคุณผู้หญิงนั้นแต่งหน้าก็คือตรงนี้เลย มีกระจกบานใหญ่แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ตรงข้างๆนะครับ เพื่อให้มีแสงสว่างในการแต่งหน้าเพื่อให้คุณผู้หญิงนั้นเลือกสีได้ถูกนะครับ สามารถเปิดไฟนี้เพื่อแบบว่าให้ในห้องนั้นมีไฟสลัวๆไม่แสบตา เดินไปเข้าห้องน้ำได้สะดวกมากขึ้นเลย สวัสดีครับผมโต้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนัทครับผม
อ่าผมก็เป็นตากล้องก็ดูกันแล้วนะคนนี้ก็
ครับผม เป็น
interior นัด interior นะครับอ่าบ้านหลังนี้สไตล์ทำไมถึงออกแบบมาอย่างนี้ครับคุณนัท
interior ครับ เราได้รับบีฟจากลูกค้าครับผม
อืม
ก็ลูกค้าบีฟมาเป็นสไตล์มินิมอล
อ่า
และมูจิครับผม อันนี้เห็นหน้างานแล้วใช่ไหม
คือเห็นเห็นแล้วก็คือบ้านเป็นสีขาวทำไมถึงออกแบบให้แบบมันตัดกับตัวสีขาวอย่างเงี้ยอ๋อ
อืม เราเล่นลายไม้เข้าไปใช่ไหม
อ๋อเล่นลายไม้
เอาจริงพื้นลูกค้าเดิมเป็นเป็นลายกระเบื้องหมด
อ่า
แต่อันเนี้ยเขาเป็นปูกระเบื้องยาง เอส พี ซี เข้าไป
โอ้โอเคเป็นลายไม้ใช่ไหมอ่าก็เลยออกแบบเป็นสีนี้
ใช่อะ ใช่ใช่ ถั่วต้ม
อืม <laughs> แล้วจุดไหนที่นัทชอบมากที่สุดอะ
ถ้าชอบจะเป็นชอบส่วนของห้องห้องนอนห้องนอนใหญ่เหมือนเป็น
อืม
partition กั้นห้อง
กั้น partition กั้นห้องใช่ก็ดูแบบจากห้องโล่งๆเปล่าๆเนี่ยให้มันมีแบบ
ใช่ใช่ อืมเราแบ่งให้เป็นสัดส่วน
อ่าเห็นไหมดัด
เออ ใช่ครับผม
อืมก็เดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานนะครับว่าหน้างานเป็นยังไง
โอเค เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับพบกับรายการพาไปบิวนะครับวันนี้ก็อยู่กับโตโต้ตากล้องนะครับก็เห็นหน้าค่าตาในช่องแวบๆนะวันนี้ผมได้รับมอบหมายมาเป็นพิธีกรรายการของพาไปบิวนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โครงการคาซ่าซิตี้พระรามห้าปิ่นเกล้านะครับวันนี้ก็พามาดูบ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ built-in สไตล์มูจิมินิมอลเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ living room นะครับก็คือโซนนั่งเล่นอะไรพวกนี้โซนนั่งเล่นนะครับจะมีจุด built-in อยู่จุดหนึ่งก็คือโซนตู้ทีวีนะครับตู้ทีวีนี้ลูกค้าเป็นคน request ให้ทาง interior นั้นได้ออกแบบเป็นสไตล์มูจิมินิมอลทำให้แบบบ้านนั้นดูอบอุ่น ดูสบายตาแล้วก็แบบดูน่าอยู่ขึ้นเลยนะครับอ่าเราจะมาดูฟังก์ชันนะครับก็คือมีตรงแขวนทีวีนะครับตรงแขวนทีวีนั้นก็มีฟังก์ชันช่องเก็บสายไฟนะครับตรงนี้ทำให้แบบเวลาเรา service สายไฟตรงนี้มันจะได้ดูสบายตามากขึ้นนะครับส่วนตรงนี้มันก็เป็นชั้นวางที่แบบลูกค้า request มาว่าอยากจะวางตัว soundbar กับตัวเครื่องเสียงต่างๆนะครับก็เลยทำที่วางออกมาพร้อมตู้ด้านล่างครับตู้ด้านล่างนี่ก็สามารถเก็บของอ่าเล็กๆน้อยๆหรือจะเป็นสายไฟหรือเป็นของที่แบบเป็นของใช้ต่างๆนะครับก็จะมีให้มาสองช่องเลย ตรงนี้สองตรงนี้โอเค อีกจุดหนึ่งก็คือตู้โชว์นะครับลูกค้าได้ request มาว่าอยากได้ตู้โชว์ที่แบบว่าเอาไว้โชว์โมเดลต่างๆ โอเคครับโซนตู้ทีวีก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูโซนต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของ pantry นะครับ ลูกค้าได้ request มาว่าอยากได้โซนที่เอาไว้วางเครื่องกาแฟหรือวางเครื่องทำเครื่องดื่มต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแก้วกาแฟ เครื่องทำกาแฟ ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีตัวตู้นะครับ มีตู้ใหญ่ ๆ เลย โอเคครับ ต่อเนื่องเลยครับ นี่เป็นห้องทำงานนะของคุณลูกค้า ตามโจทย์ของลูกค้าแล้วลูกค้าอยากจะได้พื้นที่จัดเก็บของได้เยอะๆนะครับ ทางเราได้ออกแบบเป็นเป็นตู้เก็บของนะครับ ตั้งแต่กำแพงตรงนี้สุดตรงนู้นเลยนะครับ ก็จะเป็นเป็นพื้นที่ที่เก็บเอกสารได้เยอะมากๆเลย แต่ละช่องนั้นก็แบบเอาไว้แยกเฉพาะเอกสารนะ เอกสารสำคัญ เอกสารสำคัญมาก เอกสารสำคัญนิดหน่อย <laughs> ก็สามารถเก็บได้ทั้งหมดเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งตรงข้ามของตู้เก็บของก็คือโซนโต๊ะทำงานนะครับ โซนโต๊ะทำงานนะครับก็สามารถวางคอมพิวเตอร์ หรือเป็นโคมไฟเอาไว้อ่านหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็มีพื้นที่กว้างแบบสุดตรงนู้นเลยนะครับ ด้านล่างนั้นก็จะมีเป็นลิ้นชักที่เอาไว้ใส่ของ ก็จะมีสามลิ้นชักให้เลยนะครับ ตรงนี้ สามลิ้นชักเป็นล้วงเป็นล้วงเปิดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้สามารถใส่ของได้มากมายเลยครับ เอาไว้ใช้งาน ส่วนด้านบนนะครับ ลูกค้า request มาว่าอยากจะได้แบบพื้นที่วางหนังสือ คุณลูกค้านั้นชอบอ่านหนังสืออย่างมาก เราก็เลยทำชั้นอ่านหนังสือมาให้ทั้งสองชั้นเลยนะครับ เอาไว้วางหนังสือแบบจุใจเลยจริงๆ แล้วมีจุดหนึ่งนะครับก็เป็น ตู้อเนกประสงค์ที่เอาไว้เก็บของทั่วไปนะครับ ก็เป็นตู้ลึกเข้าไปสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องของ Walk-in Closet นะครับ ว่าเป็นห้องที่เอาไว้เก็บเสื้อผ้าโดยเฉพาะเลย ตามโจทย์ของลูกค้าแล้วลูกค้าอยากจะได้ Walk-in Closet นั้นอยู่ในห้องเดียวกับ Master Bedroom นะครับ แต่ด้วยปริมาณเสื้อผ้าของลูกค้านั้นเยอะเกินไป ลูกค้าเลยย้าย Walk-in Closet มาอยู่ในห้องห้องเดียวอย่างนี้เลย ก็เลยออกแบบในทรงแบบตัว L เพื่อแบบว่าเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูโซนแรกนะครับ ก็คือโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ให้สำหรับคุณผู้หญิงนั้นแต่งหน้าก็คือตรงนี้เลย มีกระจกบานใหญ่แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ตรงข้างๆนะครับ เพื่อให้มีแสงสว่างในการแต่งหน้าเพื่อให้คุณผู้หญิงนั้นเลือกสีได้ถูกนะครับ ข้างล่างนั้นก็มีลิ้นชักใหญ่ๆให้สองลิ้นชักเลยนะครับ ให้คุณผู้หญิงนั้นเก็บเครื่องสำอางหรือเก็บของต่างๆที่เอาไว้ใช้งานได้ตรงนี้นะครับ ถัดมาอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็เป็นตู้เอาไว้สำหรับโชว์กระเป๋านะครับ ก็เป็นชั้นอย่างนี้เลย สามารถปรับตามขนาดความต้องการได้เลยครับ นี่ครับ โอเค มาอีกตู้หนึ่งครับ เป็นตู้เก็บเสื้อผ้าแล้วตอนนี้ก็คือแบบตู้ตั้งแต่ตรงนี้ ยาวจนถึงตรงนี้เลย สามารถเก็บเสื้อผ้าได้แบบเยอะมากและแบบจุใจของคุณเจ้าของบ้านเลย ตู้แรกนะครับก็จะมีราวแขวนเสื้อต่างระดับนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรือหมอนผ้านวมบนนี้ได้เลย ตู้นี้ก็สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เลยครับ สามารถดันเสื้อผ้าเข้าไปข้างในได้ มีพื้นที่เก็บได้เยอะมากๆเลยตรงนี้ ส่วนตู้นี้นะครับมีเพิ่มมาอีกหน่อยก็คือเพิ่มลิ้นชักนะครับ สามารถใส่ถุงเท้าหรือชั้นในของต่างๆ หรือนาฬิกาก็ได้ครับ เอาไว้เอามาไว้เก็บอย่างนี้ก็ยังได้เลยครับผม นี่เห็นปะครับ มีหลายชั้นเลย มีสี่ชั้น ในโซนโซนนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่อไปนะครับ เป็นโซน Master Bedroom ครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของ Master Bedroom แล้วนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือโซนเตียงนะครับ เป็นฐานเตียงใหญ่ๆเลย สามารถนอนได้เป็น king size เลย แล้วก็จุดเด่นเลยก็คือของเตียงนี้ก็คือไฟ แอล อี ดี ครับ สามารถเปิดไฟนี้เพื่อแบบว่าให้ในห้องนั้นมีไฟสลัวๆไม่แสบตา เดินไปเข้าห้องน้ำได้สะดวกมากขึ้นเลย แล้วมีจุดหนึ่งก็คือนี่ครับ เป็นโซนที่เอาไว้เก็บพวกหมอนพวกผ้าห่มต่างๆ อ่า เป็นลิ้นชักใต้เตียงนะครับ ก็เป็น soft close นี่ครับ สามารถเก็บได้เยอะเลย ส่วนห้อง Master Bedroom ก็มีประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ตกแต่งด้วยสไตล์ cozy มูจินะครับกำลังเป็นที่นิยมสำหรับตอนนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะตกแต่งกับ FN DECOR นะครับสามารถติดต่อมาทางด้านล่างนี้เลยแอดมินรอตอบพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถปรึกษาอะไรกับทางแอดมินก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเจอใครที่ไม่ใช่ผมแน่ๆครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาจริงโซนนี้นี่
ว้าวมาก
ค่อนข้างสวยนะพี่บานเฟรมอืลูมิเนียมสีดำตัดกับตัวลายไม้สีเข้ม
อ ม ใช่ครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านเก็บของนะ ก็อาจจะเป็นของที่ดูแบบใช้งานแบบ แล้วมันดูเยอะดูรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอยู่ในส่วนของ
ครับผม
walk-in closet ของห้อง bedroom สอ
อ่า bedroom สอง
ง จริงๆ ห้องนี้ออกแบบง่ายมากเพราะว่าลูกค้าค่ะเขามี reference ที่ชัดเจนแล้วก็
ที่ชัดเจนใช่
ดีไซน์ที่ต้องการลูกค้ามีอยู่แล้วจริงๆมันง่ายต่อการออกแบบ
ใช่ครับผม
ใช่